เยี่ยมเยียนชาวประมงนะครับที่จะเป็นการให้กำลังใจ ในการที่จะให้เตรียมรับกับโอกาสหลังจากที่เราผ่านวิกฤตโควิดมานะฮะซึ่งผมถือว่าวันนี้เนี่ย ในส่วนของภาคการเกษตรโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยภาคการผลิตอาหารเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าต่างๆเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ วันนี้จึงได้มาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มารับทราบทุกสุขปัญหาต่างๆของพี่น้องชาวแม่กลองครับว่าตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทราบว่าทุกท่านเจอโควิดเจอกับวิกฤตการณ์เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มารับฟังนะอย่างกรณีมาเจออย่างที่แพรกหนามแดงนะครับก็มีเรื่องของการน้ำเน่าน้ำลำคลองตื้นเขินนะครับซึ่งทำให้สภาพแวดล้อมทำให้การเลี้ยงสัตว์น้ำของพี่น้องเกษตรกรมีปัญหาอย่างกรณีอย่างนี้เป็นต้นครับก็มารับฟังปัญหานะแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องชาวประมงจังหวัดสมุทรสงครามครับ
แผนการดำเนินงานในอนาคตอะค่ะจะผลักดันชาวเกษตรกรประมงยังไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับเราก็จะต้องต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องทางด้านภาคการเกษตรนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวประมงนะครับวันนี้เราก็มี Fisherman Shop ที่จะเป็นตัวที่จะจำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะครับเรามีเงินอุดหนุนเพิ่มศักยภาพให้กับกลุ่มพี่น้องประมงท้องถิ่นนะครับทุกๆกลุ่มนะครับถึงแม้วันนี้เนี่ยยังจะสามารถจัดได้เพียงแค่กลุ่มละ100,000 บาทต่อปีได้ประมาณ 10% นะได้ไม่ครบทุกกลุ่มนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมารับทราบปัญหาเพื่อที่จะนำไปทำเป็นนโยบายแล้วก็ลงมาดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ถูกจุดนะครับก็เรามีหน้าที่แก้ไขปัญหาให้อยู่แล้วครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ